โอเคสวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ใน รายการ ZEELEK GAMER นะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมาแจ้งเรื่องเกี่ยวกับ Channel เก่านะครับผม คือ Channel นี้คือ ผมไปรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับ และอีเมลมันก็เลยหายไปนะครับผม ผมก็เลยได้ สมัครใหม่นะ เป็น Channel นี้เอง Channel ใหม่ ครับ ไม่ใช่ Channel นี้ Channel นี้ไม่เล่นแล้วนะครับ นะครับ ผมอุตส่าห์ตั้งนะนะครับ ว่าจะเอาถึงแสนได้นะ แต่ก็ ลืมรหัสไปซะได้นะครับ มีผู้ติดตามตั้ง 17 คนนะ ดู 12 ครั้ง นะครับผม โอเคมาติดตาม Channel นี้นะครับ Channel นี้ไม่มีแล้วนะฮะไม่ได้เล่นแล้ว เห็นนะครับ เดี๋ยวขอออกกัน ขออนุญาตนะ นี่ครับ ผมใช้ Channel นี้นะครับ นี่ครับ Channel ผม มา Channel นี้นะ ติดตามนะ ตามเยอะๆนะครับ โอเคขอแจ้งแค่นี้แหละ นะครับเพราะว่า ช่องนั้นผมจะไม่ได้ลงคลิปอีกแล้วนะครับคือ ก็ผมลืมนั่นนะฮะ ผมลืมอีเมลมันไปนะผมก็มีแค่ channel นี้ channel เดียว นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะมา แจ้ง นะครับผม มากันเยอะๆเลย เย่ บางคนอาจจะไม่มีใครรู้นะเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะเดี๋ยวผมจะประกาศใหม่ คลิปสำหรับวันนี้ จบไปแล้วดีนะสวัสดีครับ